เคยมีไหมครับที่ยูทูบเบอร์ช่องที่เราดูช่องที่เราชอบอยู่ๆพวกเขาก็หายตัวไปแบบไม่บอก แล้วก็ไม่กลับมาอีกเลย จนทำให้เราเหล่าแฟนๆนะครับต้องตีความอะไรไปมั่วเลย อย่างเช่นที่ว่าเขาตายไปแล้วใช่ไหม หรือว่าเขาโดนจับไปเกณฑ์ทหารหรือเปล่า รายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary วันนี้นะครับ เราก็จะพาเพื่อนๆมาดำดิ่งสู่ด้าน dark ๆของ YouTube อีกแล้วครับ กับหลากหลายยูทูบเบอร์ที่เพื่อนๆทั้งอาจจะรู้จักแล้วก็ไม่รู้จักกันนะครับทว่าเขามีอะไรที่เหมือนๆกันก็คืออยู่ๆเนี่ยเขาก็หายตัวไปอย่างน่าฉงนสงสัย ซึ่งพอแอดได้ไปหาเรื่องมาบางทีเบื้องหลังนะครับ มันก็น่าโศกเศร้ามาก ที่เอาเป็นว่าจะมีใครกันบ้างเราก็มาฟังกันดีกว่าครับ กับคนแรกครับ Basher หนึ่งในยูทูบเบอร์ที่ซวยที่สุดตั้งแต่เอเคยทำเรื่องแนวนี้มาเลยแหละคือไม่รู้ว่าคนอะไรจะซวยได้ขนาดนี้นะครับ เอาเป็นว่ายูทูบเบอร์คนนี้นะครับเขามีชื่อจริงว่า Brandon Dylan Ashler หรือที่รู้จักกันในนามของวงการว่า Basher และก็จะขอเรียกว่า Basher แล้วกันนะครับ ซึ่งเขาเนี่ยเป็นยูทูบเบอร์ฝรั่งคนหนึ่งที่ได้โด่งดังมาในยุคทองของวิดีโอประเภท Minecraft บน YouTube เลยครับ ที่มันจะเป็นเกมแบบ sandbox จะเดินไปไหนก็ได้จะทำอะไรก็ดี แล้วก็ให้ผู้เล่นแต่ละคนนะครับได้ใส่ความสร้างสรรค์ไปเองในตัวเกมที่มีลักษณะกราฟิกเหมือนแปดบิตแล้วก็สีสันสดใสนะครับ ซึ่งด้วยความที่เกมมันเปิดกว้างแบบนี้นั่นเองนั่นแหละครับก็เลยมียูทูบเบอร์หลายๆ คนเอาเกม Minecraft นี่นะครับไปเล่นกันในสไตล์ตนเองฮะก็เลยทำให้เกิดความดังแล้วก็ความเป็นสไตล์ของหลากหลายช่องขึ้นมา เช่นเดียวกับเฮีย Basher คนนี้นะครับที่เขาก็มีสไตล์ในการเล่นของเขาทำให้วิดีโอ Minecraft ของเขาเนี่ยมันมีความนิยมอย่างมากครับแต่ทว่าฝันหวานของเขาก็ต้องมาจบลง เนื่องจากว่าในยุคหลังๆมานะครับวิดีโอ Minecraft เนี่ยมันก็ได้เสื่อมความนิยมลงครับทำให้เฮีย Basher นะครับเขาต้องหันมาทำวิดีโออะไรอย่างอื่นที่มันน่าตื่นเต้นกว่า ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยเขาก็โชคดีครับ ที่เขาได้รับคำแนะนำจากแฟนสาวว่า อุ๊ย งั้นเราลองมาทำ vlog กันสิ หรือว่าจะถ่ายวิดีโอเรื่องราวแปลกๆอะไรของพวกเรากันไหมที่คำแนะนำจากแฟนสาวนะครับมันก็ทำได้ดีด้วยครับ เพราะว่าแฟนสาวของเขานะมันก็เป็นอีกหนึ่งอินฟลูเอนเซอร์ที่มีชื่อเสียงดังคนหนึ่งเหมือนกัน ซึ่งก็ได้เริ่มทำเป็นพวกช่องคู่รักจู้จี้ดีดากันแล้วก็มีมุกตลกอะไรนิดหน่อยนะครับ ซึ่งหลังจากที่พวกเขาได้เริ่มทำไปสักพักเนี่ยช่องของเขามันก็เริ่มมีความนิยมขึ้น แต่ทว่าก็ไม่รู้ด้วยสาเหตุความนิยมหรือว่าอะไรนะครับคอนเทนต์ของสองคู่แฟนนี้เนี่ยมันก็เริ่มสุ่มเสี่ยงขึ้นเรื่อยๆครับ ตั้งแต่ใช้เรือนร่างของแฟนเขานะครับในการทำให้มันดูอะไรไม่เหมาะสม แล้วก็ล่อคนให้มาดูนะ if you know what I mean นะก็คือแบบนวดนวดบดบดทำท่าเหมือนจะร้องอิ แต่ก็ไม่ร้องอินะครับ หรือว่ามีการละเล่น challenge แปลกๆ ที่มันจะส่อไปในทางสองแง่สองง่ามอยู่ ซึ่งในนั้นเนี่ยมันจะมีวิดีโอแบบที่ Basher นะครับเขาได้เอาแฟนสาวของเขามาในชุดวันเกิดด้วยครับ ก็คือธงธงสองฐานไม่ใส่อะไรเลยนั่นแหละ แล้วก็เอาออกมาเล่นกงเล่นเกมอะไรกันนะครับ ซึ่งตัววิดีโอนี่มันจะมีการเซ็นเซอร์เอาไว้แล้วนะ เพราะอย่างที่รู้กันครับ ถ้าเอามาโชงโชงเนี่ยโดน YouTube เชงชัวร์ครับ แต่ถ้าว่า Basher นะครับก็ได้บอกเน้นเป็นในว่า ถ้าหากเขามีคนติดตามถึง สิบ ล้านคนเนี่ย เขาจะปล่อยตัววิดีโอแบบไม่เซ็นเซอร์ออกมา ซึ่งแบบ เฮ้ย เดี๋ยวมันได้ด้วยเหรอนี่ YouTube นะไม่ใช่ออลฟอ แต่ก็นั่นแหละครับ พอเฮียแบชเชอร์พูดแบบนี้ปุ๊บนะครับ ความชื่นชอบคนติดตามช่อง YouTube เขาเนี่ยมันก็เพิ่มขึ้นปุ๊บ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 อย่างมากเลยครับ คือก็ไม่น่าเชื่อเลยนะครับ นี่แค่โปรโมตตัวเองว่าจะทำวิดีโอถอดมันกลับมีคนติดตามเยอะขึ้นขนาดนี้ เอาเป็นว่าถ้าใครอยากเห็นแอดถอดนะครับ ก็ลองเข้าไปดูใน ไอ จี เลย FNDiary นะครับ ในนั้นมีหมดฮะทั้งถอดรองเท้าถอดถุงเท้าถอดเสื้อให้น้องหมาน้องแมวล้อเล่นไม่มีนะไม่ต้องเข้าไปหา เอาเป็นว่าด้วยเทคนิคอะไรที่พิลึกพิลั่นแบบนี้แหละครับ มันก็ทำให้เรื่องเหลือเชื่อครับว่าในเวลาต่อมาเนี่ยมันก็มีคนมาติดตามเฮียแบชเชอร์จริงๆ ก่อนที่พอติดตามไปสักพักหนึ่งนะครับ อยู่ๆเขาก็พบว่าเฮียแบชเชอร์เนี่ยก็ไม่อัพวิดีโอแล้วครับ แฟนๆก็เลยตกใจมากเลยว่าเอ้าเฮ้ยหายไปไหนล่ะ แต่ก็ไม่ต้องตกใจไปว่าเขาจะไปตายหรืออะไรนะครับ เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยเฮียแบชเชอร์แกแกไม่ได้หายไปจาก YouTube โดยตั้งใจครับ แต่ว่าหายไปเนื่องจากว่าแกโดนจับครับ ด้วยข้อหาที่ว่าเฮียแบชเชอร์แกเนี่ยไปกินตับเด็กอายุต่ำขวบเข้าตำรวจก็เลยมาลากเขาเข้าสังเตไปนี่เอง ที่พอหลังจากโดนจับเสร็จแล้วเฮียแกได้ออกมาปุ๊บนะครับแบชเชอร์เนี่ยก็ได้มาทำวิดีโอร้องห่มร้องไห้กันเลย แล้วก็บอกว่าสาเหตุที่เขาต้องทำไปอย่างนั้นน่ะก็เพราะว่าเขาน่ะมีปัญหาทางจิตใจมาตั้งแต่เล็ก เขาน่ะไม่เคยได้รับความรักอะไรเลย ตอนที่เป็นเด็กๆอยู่บ้านน่ะที่บ้านเขาก็ส่งไปยังสถานที่เลี้ยงเด็กกำพร้าทำให้เขาน่ะไม่เคยได้พบ ไม่เคยได้เห็นหน้าพ่อแม่อะไรบ่อยเลย เห็นก็แต่หน้าเด็กๆที่อยู่ร่วมกันนะบ้านเด็กกำพร้า และนี่หรือเปล่าจะเป็นปัญหาที่ทำให้ผมเนี่ยกลายเป็นพวกโลลิเป็นพวกรักเด็กอะไรแบบนี้ที่ในสื่อนะครับก็ไม่ได้บอกมาตรงๆโทงๆนะว่าเฮียแบชเชอร์เนี่ยเป็นคนที่รักเด็กอายุเท่าไหร่ครับ แต่ก็บอกในๆว่าน่าจะประมาณประถมกลางๆ ถึงประถมปลายๆนี่แหละครับ ที่แทนที่พอวิดีโอนี้ออกมามันจะช่วยเฮียแบชเชอร์ให้แบบกู้สถานการณ์ขึ้นได้นะครับ กลับกันครับ มันกลับทำให้เฮียแกซวยเข้าไปใหญ่อีก คือหลังจากที่ตำรวจรู้ว่าเขาชอบกินตับเด็กอะไรแบบนี้ใช่ไหมพี่พี่ police นะครับก็เลยบุกมาสืบเฮียแบชเชอร์ถึงบ้านเลย มาดูว่าในคอมพิวเตอร์ของเขานะครับมันมีพวกวิดีโออะไรแนวผิดกฎหมายหรือเปล่า หลังจากนั้นเนี่ยก็นำตัวเฮียแบชเชอร์ไปขึ้นโรงขึ้นศาลกันว่าใหญ่เลยทีเดียว ซึ่งความยิ่งใหญ่และน่าอับอายของเรื่องนี้นะครับมันจะมีมากขนาดที่ว่าครอบครัวเฮียแบชเชอร์นะครับแกทนอยู่ในเมืองเดิมไม่ได้ต้องย้ายรัฐหนีกันเลยทีเดียวนะครับ และเมื่อเหตุการณ์มันเป็นแบบนี้เนี่ยเพื่อนๆก็คงไม่ต้องแปลกใจเลยนะครับว่าสภาพจิตใจของแบชเชอร์เฮียเนี่ยมันจะตกต่ำเรียเตี้ยดินขนาดไหนครับ แต่นั่นเองมันก็เป็นเพียงแค่การเริ่มต้นครับ เพราะว่าในเวลาต่อมาแม้กระทั่งแฟนสาวที่เคยให้กำลังใจเฮียแบชเชอร์นะครับในตอนนี้เนี่ยมันกลับกลายเป็นคนที่ได้กระทืบจิตใจของแบชเชอร์ลงให้ต่ำเตี้ยลงจมดินเลยครับ คือแบชเชอร์เนี่ยเขาไปค้นพบนะครับว่าแฟนของเขาเนี่ยไปมีชู้ฮะและชู้ก็ไม่ใช่ใครอื่นเพื่อนรักของเขาด้วย oh my god เพื่อนรักหักเหลี่ยมโหด จนมันทำให้เฮียแบชเชอร์นะครับเขาต้องออกมาแปะวิดีโอใหม่ใน YouTube ตอนปี สองพันสิบห้า เลยว่าข่อยไม่เอาละ ในวิดีโอนะครับเขาก็จะบอกว่าข่อยจะจากไปจากการทำ YouTube ดีกว่า YouTube มันทำให้จิตใจของข้านั้นมันระกำตำบอนเหลือเกินข้าจะลาจาก YouTube ไปตลอดกาลแล้ว bye bye นะแฟนๆทุกคนจุฟจุฟและเขาก็หายไปเลยครับ แต่ทว่าก็หายไปได้แค่ปีเดียวเท่านั้นแหละแบชเชอร์ก็กลับมาใหม่ในรอบที่ สอง ในปี สอ องพันสิบหก นะครับที่รอบนี้เนี่ยเขาก็กลับมาคืนดีกับแฟนสาวด้วย ที่ก็ไม่รู้ว่าไปคืนดีกันตอนไหนนะครับแต่ว่าก็มาทำวิดีโอเหมือนเดิมก็คือเป็น challenge คู่กับแฟนสาวของเขานะครับทำคอนเทนต์อะไรที่มันแรงขึ้นแล้วก็โจ๋งครึ่มขึ้นซึ่งอันนี้นี่ไม่รู้เพราะว่าเฮียแบชเชอร์แกตั้งใจจะทำเพื่อประชดชีวิตการเป็นยูทูบเบอร์ของเฮียหรือเปล่านะคือแบบไหนๆจะเป็นคนไม่ดีไหนๆจะเลิกทำ YouTube แล้วใช่ไหมก็ทำให้ชีวิตการงานเนี่ยมันพังเละพังแหลกไปเลยก็แล้วกันคือตัววิดีโอส่วนใหญ่ที่เขาทำนะครับแอดก็จะบอกว่าเป็นตัววิดีโอที่แอดไม่สามารถเอามากล่าวถึงได้ก็แล้วกันแต่เอาเป็นว่ามันก็มีคนที่แบบจิตๆชอบเข้าไปดูนั่นแหละครับ ซึ่งช่องของเขาก็จะมีความนิยมในกลุ่มคนแบบนี้อยู่สักพักหนึ่งนะครับจนกระทั่งอยู่มาวันหนึ่งผู้คนก็ได้ตกใจอีกรอบครับเมื่อพบว่าช่องของแบชเชอร์เนี่ยอยู่ๆมันก็กลายเป็นช่องสีดำหมดเลยนะครับคือทั้งภาพปกภาพโปรไฟล์อะไรถูกปรับให้เป็นสีดำและชื่อของช่องจากแบชเชอร์ก็ถูกเปลี่ยนให้เป็นขีดขีดเดียวหลังจากนั้นตัววิดีโอในช่องนะครับก็ถูกทำให้มองไม่เห็นหมดเลยไม่รู้ว่าลบหรือว่าทำให้เป็น private นะครับและหลังจากนั้นเองแบชเชอร์ก็ไม่มาปรากฏตัวให้เห็นต่อหน้าสื่ออีกเลยจนคนคิดว่าเขาจะตายไปแล้วหรือว่าเขาอาจจะซึบซึบตัวเองหรือเปล่าเพราะว่ามันมีหลายครั้งเลยนะครับที่เวลาคนเราทำอะไรอย่างเงี้ยไม่ว่าจะตั้งหน้าจอเปลี่ยนโปรไฟล์ให้เป็นขาวดำเนี่ยเพื่อจะเป็นการบอกกับชาวโลกโดยในก่อนว่าเฮ้ยเนี่ยเขากำลังจะไม่อยู่แล้วนะเสร็จแล้วพอมารู้ตัวทีเขาไม่อยู่จริงๆแล้วนะครับคนก็เลยเป็นกังวลอย่างมากครับว่าแบชเชอร์เนี่ยไปตึ๊บๆตัวเองหรือเปล่าซึ่งอันนี้แอดก็ต้องบอกนะครับไอการที่คนเปลี่ยนรูปโปรไฟล์เป็นขาวดำเนี่ยมันก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะต้องไปทำอะไรแบบนั้นหมดนะครับเพราะว่าไอโปรไฟล์รูปขาวดำเองมันก็มีหลายๆคนที่เขาชอบแนวสไตล์นี้อยู่เหมือนกันหรือว่าเขาอาจจะมีเหตุผลอะไรอย่างอื่นก็ได้อย่างเช่นเฮียแบชเชอร์เนี่ยแหละครับเพราะว่าในเวลาต่อมาหลังจากที่ช่วงเวลาเขาได้หายตัวผ่านไปประมาณสองปีครึ่งนะเฮียแบชเชอร์นะครับก็กลับมาพร้อมกับลุคใหม่ในช่องใหม่ที่ชื่อว่า Toasty ครับซึ่งในช่องนี้เนี่ยเขาก็สร้างวิดีโอขึ้นมาอธิบายเหตุผลว่าตอนนั้นเนี่ยเขาได้หายไปไหนแล้วก็ไปทำอะไรมานะครับโดยแบชเชอร์นะครับเขาได้เล่าว่าช่วงนั้นเองเนี่ยเขาได้ประสบปัญหาทางชีวิตหลายๆอย่างที่มันทำให้ปัญหาทางจิตใจของเขานะครับมันกำเริบมันต่ำตมลงตั้งแต่เรื่องที่เขาได้ไปทะเลาะกับแฟนคนที่เขามาคืนดีอีกรอบนะครับแล้วก็เลิกรากันไปรอบสองคือเอาจริงๆแล้วไอ้การที่แฟนสองคนนี้ได้มาคบกันในรอบสองนะก็บอกว่ามันก็ไม่ใช่การคบกันแบบหวานฉ่ำแบบรอบแรกแล้วคือมันจะเป็นการคบกันที่เหมือนกับเป็นพิษนะครับอีกคนนึงก็รังแกอีกคนนึงอีกคนนึงก็แบบโอ๊ยเธอไปมีชู้มาใช่ไหมอะไรก็เลยนั่นแหละเลิกกันไปดีกว่านอกจากนั้นพอกำลังจะฟื้นตัวจากแฟนได้นะครับแบชเชอร์ก็มาพบว่าแม่ของตัวเองตายอีกครับก็เลยได้ทำให้เขาได้ยิ่งเหี่ยวเฉาลงไปอีกก็เลยเป็นเวลากว่าหลายปีก่อนที่เขาจะกลับมายัง YouTube ได้ครับซึ่งหลังจากที่เขาได้กลับมารอบนี้เนี่ยเขาก็บอกว่า หลังจาก สอง ปีที่ผมได้หายไปเนี่ยผมรู้แล้วว่าอะไรคือสิ่งที่สำคัญที่สุดของผม นั่นก็คือพวกแฟนๆคุณยังไงล่ะ พวกคุณเป็นเหมือนโลกทั้งใบของผมอยู่ และตอนนี้เนี่ยผมก็กลับมาแล้ว พวกเรามาสนุกกันกับตัวผมในเวอร์ชั่นใหม่ แต่ก็ดูเหมือนกับว่าชะตาชีวิตมันจะเล่นตลกกับยูทูบเบอร์ผู้นี้อีกรอบหนึ่งนะครับ เพราะเพียงแค่เขากลับมาไม่นานเท่านั้นเองตัวเฮียแบชเชอร์นะครับก็ได้ไปรับเชื้อโควิดมาฮะและในฤดูใบไม้ร่วงของปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยยูทูบเบอร์ผู้นี้นะครับเขาก็ได้รับความเสียหายจากปอดเยอะจนกระทั่งตายไปที่สุดครับ ซึ่งข่าวนี้เป็นข่าวที่แท้จริงแน่นอน confirm จากพี่สาวเขาขอให้ไปสู่สุคตินะแบชเชอร์ ยูทูบเบอร์คนต่อมาครับยูทูบเบอร์ผู้ซ่อนความโศกเศร้าเบื้องหลังใบหน้ายิ้มแย้มบนกล้อง หลายๆ ครั้งนะครับที่เวลาเพื่อนๆมาดูช่อง YouTube หรือว่าช่องอะไรที่เป็นสื่อวิดีโอโซเชียลก็ตามและเห็นคนเขายิ้มแย้มออกหน้ากล้องจนคิดไปว่าโอ้ยคนนั้นเขาเป็นคนอารมณ์ดีเหลือเกินไอ้ก็ต้องขอบอกก่อนเลยนะครับว่าภาพเหล่านั้นเนี่ยมันเป็นเพียงแค่ภาพมายาครับเพราะว่าเบื้องหลังความยิ้มแย้มแจ่มใสเนี่ยจริงๆแล้วเขาอาจจะแบบเป็นหวัดเหนื่อยไม่อยากทำงงทำงานอะไรก็ได้ แต่ว่านี่มันเป็นงานไงพอถึงหน้ากล้องปุ๊บก็เลยต้องยิ้มแย้มอะไรแบบนี้นะฮะ เช่นเดียวกันกับแม่หญิงที่มีชื่อว่าคาซิมาอิสเบลหรือที่รู้จักกันในวงการ YouTube ว่า Gloom นะครับ Gloom ผู้นี้เนี่ยก็เธอเป็นยูทูบเบอร์สาวชาวแคนาดาคนหนึ่งที่ได้เริ่มทำวิดีโอมาจากเป็นวิดีโอพวกรักสุขภาพก่อนนะครับ คือเธอเนี่ยเคยเปิดช่องอื่นมาก่อนหน้านั้นแล้วแล้วก็ทำวิดีโอเป็นพวกบอกรักษาหน้ารักษาสิวกินอะไรให้ดีอย่างนี้ แต่ก็จะเป็นวิดีโอแบบกึ่งๆแนวฮาๆหน่อยนะครับ ที่พอทำไปทำมาเนี่ยก็ค้นพบว่าตัวเองนะครับมันมีความฮานี่หว่าก็เลยหันมาเปิดช่องอะไรที่มันฮาๆดีกว่าครับ โดยมาเป็นช่องใหม่ที่ชื่อว่า Gloom เนี่ยแหละครับ ซึ่งได้เปิดขึ้นมาตั้งเป้าหมายเพื่อจะบันเทิงผู้ชมโดยเฉพาะเลยโดยตอนแรกๆนะครับ ช่องของแม่นางที่เปิดขึ้นมาเนี่ยก็จะเป็นวิดีโอประเภท cast เกมที่ทำไปทำมาก็ไม่รู้ว่าอยู่ๆทำไมมันกลายเป็นวิดีโอประเภท reaction ก็ไม่รู้นะครับ แต่ก็ช่างมันเถอะคนดูก็ได้มาติดตามเธอเพราะว่าเธอนั้นฮาครับ นอกจากนั้นเองแม่กลูมผู้นี้เนี่ยก็ยังได้มีความอัปโหลดวิดีโอตรงตามเวลาทุกครั้งเลยนะครับ คือตลอด หกถึงเจ็ด ปีที่เธอได้เปิดช่องมานะมันก็จะไม่มีวันไหนที่เธอได้พักเลยนะครับ จนกระทั่งมาถึงช่วงต้นปี สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมาเนี่ยครับ อยู่ๆเนี่ยมันก็มีวิดีโอตัวหนึ่งที่เธอได้อัปโหลดมายังช่องเธอเป็นวิดีโอที่ชื่อว่า Sign Off แปลว่าออกจากระบบอะไรแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นก็ไม่ได้ทำการอัพวิดีโออะไรอย่างอื่นเลยจนถึงช่วงที่แอดกำลังทำวิดีโออยู่นี่นะฮะ ซึ่งพอหลายๆ คนเห็นชื่อว่า sign off ของวิดีโอเนี่ยก็งงมากแบบ เอ้าเธอจะออกจากระบบจะออกไปไหนเลย ก็เลยได้ไปเช็คในวิดีโอตัวสุดท้ายของเธอดูครับ แล้วก็พบว่าไอวิดีโอตัวนี้นะครับมันเป็นวิดีโอที่ได้เล่าถึงเรื่องของเธอในงานวันคริสต์มาสปีก่อนหน้านั้นนะครับที่เธอก็ไม่มีอะไรทำนอนอยู่บ้านคนเดียวเซ็งๆเบื่อๆไม่มีอะไรทำก็เปิดหนังดูแล้วก็เผลอๆเอามือเนี่ยไปบีบๆนวดๆตรงเต้านมของตัวเองเข้าครับ คืออันนี้ชีไม่ได้เปิดหนังอะไรพิลึกพิลั่นแล้วแบบเกิดอารมณ์ขึ้นนะแต่ว่ามันเป็นแบบคือคนนั่งอยู่คนเดียวไม่รู้จะทำอะไรก็จับจับตัวเองไปจับจับนู่นจับนี่แหละแอดว่าผู้หญิงทุกคนก็ต้องเคยอะ นั่นแหละครับพอเธอจับจับนวดนวดตัวเองไปหน่อยเธอก็รู้สึกว่าเฮ้ยไอ้ตรงนมเธอนะมันมีก้อนอะไรแปลกๆอยู่เป็นก้อนแบบที่เธอไม่เคยคลำเจอมาก่อนเลยเธอนะครับก็เลยได้ไปหาผู้ช่วยคนแรกเลยครับที่เธอไม่แนะนำให้ไปหาเลยนั่นก็คืออากูเกิลฮะเพราะในอากูนะครับแกรู้ทุกอย่างหมดจริงๆรู้จนกระทั่งทำให้เรากลัวได้นะครับคือแบบมีไหมเคยเป็นแค่หวัดธรรมดาแต่พอไป search หาใน Google ปุ๊บอุ้ยถ้าคุณมีอาการน้ำมูกโยงคอมูกเยอะอย่างนี้นะคุณอาจจะเป็นโรคเป็นนู่นเป็นนั่นเป็นนี่ได้แล้วก็อาจจะตายได้เลยแล้วก็ไปหาการวิธีรักษาแปลกๆอะไรกันที่ทำไปทำมาปรากฏว่าตัวเองดันเป็นโรคหนักขึ้นจริงๆคือตอนแรกไม่ได้เป็นเลยหรอกแต่พอไปทำวิธีการแปลกๆตาม Google เนี่ยมะเร็งกินเลยฮะ นั่นแหละครับมันก็คือสิ่งที่แม่นาง Gloom เธอได้ไปเจอนะครับคือเธอเนี่ยพอไปยิ่ง search หาก็ยิ่งเครียดแต่ว่าเธอก็ตั้งสติได้ก่อนว่าไม่ไม่ไม่ฉันจะไม่เชื่ออากูฉันจะต้องไปหาหมอเธอก็เลยได้โทรเรียกให้แฟนหนุ่มของเธอนะครับ พาเธอไปหาหมอโดยด่วนเลยก่อนที่จะพบว่าก้อนเนื้อนั้นนะครับมันเป็นแค่ก้อนเนื้อธรรมดาเท่านั้นนะคือเป็นก้อนซีสไม่ใช่ก้อนมะเร็งฮะแม่นาง Gloom เนี่ยก็เลยได้สบายอกสบายใจไปแต่ทว่าการที่เธอได้ไปโรงพยาบาลในครั้งนี้นะครับมันก็ได้ทำให้แม่นาง Gloom เนี่ยได้พบกับสัจธรรมข้อหนึ่งที่หมอเนี่ยได้เทศนาเธอไปยกใหญ่เลยว่าเธอนะจะโหมงานหนักอะไรแบบนี้ไม่ได้นะมันจะทำลายสุขภาพเธอให้มันแย่ตามเพราะอย่างที่บอกครับว่าตลอดเวลาที่เธอทำ YouTube มาเนี่ยเธอก็ได้อัปโหลดวิดีโอทุกครั้งตามตารางไม่เคยหยุดไม่เคยพักเลยแม้ว่าชีวิตเธอนะครับจะมีเรื่องปานใดจะป่วยขนาดไหนจะ burnout เท่าไหร่นะครับวิดีโอของเธอเนี่ยก็จะไม่มีวันขาดเด็ดขาดทำไมพูดไปพูดมาแล้วรู้สึกเหมือนกำลังเทศนาตัวเองอยู่เนี่ย และนั่นแหละครับพอแม่สาวโดนสวดเป็นบทหนึ่งจบแบบนี้นะครับแม่นาง Gloomy เนี่ยเธอก็เลยได้ต้องกลับไปนั่งทบทวนตัวเองใหม่เลยแล้วก็ทำวิดีโอตัวสุดท้ายขึ้นมาลงในช่อง YouTube เธอครับหลังจากนั้นก็หายหน้าไปเลยครับซึ่งมันก็ทำให้แฟนๆเนี่ยมีความข่าวลืออะไรขึ้นมาประมาณว่าเธออาจจะตายไปแล้วหรือเปล่าหรือว่าเธอเนี่ยได้หายไปเพราะว่าเธอได้เป็นมะเร็งกำเริบไอ้ก้อนเนื้อที่เธอได้คำคำเจอนะจริงๆแล้วมันไม่ใช่ซีสแต่มันเป็นมะเร็งใช่ไหมที่อันนี้แอดก็สงสัยเหมือนกันครับก็เลยได้ไปเผือกในโลกโซเชียลต่างๆของเธอเนี่ยแหละแล้วก็ไปพบว่าล่าสุดนะครับเธอก็ยังได้อัพรูปใน Instagram ของเธอเลยที่แบบก็ยังเป็นรูปกระดี้กระด้าไม่ได้เป็นอะไรนะครับเอาง่ายๆคือแม่หญิงคนนี้แกคงแค่เบื่อการทำ YouTube มันก็เลยขอพักไปสักพักหนึ่งเท่านั้นเอง แต่ยูทูบเบอร์คนต่อมานี่สิครับอันนี้คงจะเรียกว่าเป็นหนึ่งในตำนาน The Legend ของเมืองไทยเลยก็ว่าได้เพราะว่าจนถึงทุกวันนี้นะครับก็ยังไม่มีใครรู้เลยว่าชายคนนี้เนี่ยเขาได้หายตัวไปไหนนั่นก็คือยูทูบเบอร์ที่มีชื่อว่า Jedz หรือว่า เจ แซด Jedz อะไรก็ว่ากันไปนะครับโอ้ยไม่รู้จะอ่านชื่อช่องยังไง เอาเป็นว่า YouTube ช่องนี้นะครับก็เป็นหนึ่งในช่องที่โด่งดังมากในประเทศไทยครับซึ่งในตัวช่องนี้ก็จะเป็นวิดีโอแนวตัดต่อเกมต่างๆที่เอามายำๆกันแล้วก็พากย์เสียงแบบเน้นให้มันฮานะครับ ซึ่งหลังจากที่เจ้าของช่องเขาได้เปิดช่องมาแค่ปีเดียวคือหลังจากในปี สองพันสิบสี่ นะครับ ความนิยมของช่องเขาเนี่ยมันก็พุ่งขึ้นแล้วก็เป็นที่รู้จักกันโดยเฉพาะในหมู่วัยรุ่นเด็กไทยส่วนใหญ่เลยนะ แต่ทว่าเมื่อทำช่องไปได้เพียงสักพักเท่านั้นเองคือเกือบ สอง ปีฮะ อยู่ๆวิดีโอของเขานะครับมันก็ไม่ได้มีอะไรอัปเดตเลย หรือว่าไม่ได้มีวิดีโอบอกมาด้วยนะครับว่าพี่เจดแกเนี่ยหายไปไหนแกหายไปแบบไร้ร่องรอยแล้วไม่กลับมา ที่นั่นแหละครับมันก็เลยเป็นเรื่องที่สงสัยกันเหล่าแฟนๆแล้วก็เป็นที่มาของทฤษฎีป่วงๆต่างๆอีกมากมายจนถึงทุกวันนี้เลย อย่างเช่นว่ามันจะมีพวกนักสืบชาวเน็ตนะครับเขาคิดว่าเจดเนี่ยแอบหนีไปทำช่องอื่นโดยไม่บอกกล่าวบอกลาก่อนหรือเปล่า โดยการไปเปิดดูพวกช่องต่างๆใน YouTube นะครับแล้วก็ไปฟังเสียงกันว่าไอ้นักพากย์คนนู้นเนี่ยมันมีเสียงคล้ายเจดป่ะโอ้ยเจดต้องไปทำช่องนู้นแน่เลยต้องไปทำช่องนี้แน่เลยเอาจริงๆช่องแอดก็เคยโดนครับแบบพี่พี่พี่คือเจดหรือเปล่าไอเราก็แบบเจดมัดเหย่เจดซิสวยอะคือเสียงเรามันเหมือนเจดตรงไหนเนี่ยบอใช่เลยนะครับแต่ขนาดบอกว่าไม่ใช่เชื่อไหมมันยังมีไอ้เกรียนบางคนบอกใช่แน่เลยใช่แน่เลยพี่ต้องใช่แบบเออเออช่างเองแล้วเองจะเชื่อแล้วก็ช่างข้าคือเจดก็แล้วกันอะสบายใจแล้วนะหรือบางที่นะครับก็ทายไปไกลถึงว่าเจดเนี่ยอาจจะแต่งงานไปแล้วก็เลยขอเวลาไปดูแลครอบครัวผันตัวไปเปิดร้านขายมือถือยังมีเลยจนบอกไปถึงว่าเขานะครับได้ตายไปแล้ว หรืออาจจะเป็นไปได้ว่าเจดเนี่ยต้องไปเกณฑ์ทหารแน่เลยเขาก็เลยได้ลาช่องเขาไว้สักพักหนึ่งก่อนเดี๋ยวเกณฑ์ทหารเสร็จแล้วจะกลับมาใหม่ ซึ่งถ้าเขาเกณฑ์ทหารจริงๆเขาหายไปตั้งแต่ปี สองพันสิบหก บัดนี้เขาก็น่าจะกลับมาแล้วนะครับแต่นี่ยังไม่กลับครับคือว่าไอตอนที่มีคนคำนวณเวลาว่าเจดจะต้องออกมาจากการเกณฑ์ทหารเท่าไหร่ใช่ไหมมันก็มีแฟนๆบางกลุ่มเหมือนกันครับที่ได้ตั้งหน้าตั้งตารอการกลับมาของเขาครับแบบชาวคริสต์รอการกลับมาของพระเมสสิยาเยซูเจ้าอะไรประมาณนั้นเลยโอ้ my god ก็เห็นได้นะครับว่ายูทูบเบอร์คนนี้เนี่ยเขาเป็นที่ชื่นชอบของใครหลายๆคนมากเลยครับแต่ปัจจุบันนะครับเราก็ยังไม่รู้กันหรอกว่าเขาอยู่ที่ไหนนะฮะเอาเป็นว่าถ้าเพื่อนๆอยากรู้จักของยูทูบเบอร์คนไหนที่ได้หายตัวไปหรือว่าอยากให้แอดเอาเรื่องของใครมาเล่าเป็นพิเศษเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกกันไว้ได้ด้านล่างนะครับผมหรือว่าถ้าอยากจะฟังเรื่องราวแนว dark ๆอื่นๆของ YouTube ก็สามารถดูได้ที่ลิงก์ด้านล่างเช่นกันเด้อสำหรับใครที่มี fan art นะครับก็ส่งมาได้ที่แชทในแฟนเพจ Facebook FNDiary นะครับผมและแอดก็ต้องขอตัวลาไปเช่นเคยแล้วเด้อบ๊ายบาย